พี่น้องบอสแพรวบอสซันเพิ่นสิไปเที่ยวเกาหลีพี่น้องจ๋าเพิ่นก็มี Vlog ซันแพรวพาไปเกาหลี เกาหลีเกาใจที่ทุกคนรอคอยมาถึงแล้วติดตาม เอส พี กันค่ะมาลุ้นกันว่าน้องๆจะพาเราไปเที่ยวไหนกันบ้าง รับรองสนุกครบทุกรสชาติสไตล์ เอส พี ฟินแน่นอนพี่น้อง อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วกลุ่มปิดเด้อพี่น้องราคาแค่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทพี่น้อง ดูได้สามมื้อพี่น้องวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้เด้อพี่น้อง บัตรกลุ่มปิดสามวันสุดคุ้มแม่นพี่น้องสุดคุ้มหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทพี่น้อง แฟนคลับแฟนเพลงทักเข้าไปที่เพจซื้อตั๋วนาริตะไลฟ์ได้เลยเด้อพี่น้องเด้อเข้าไปซื้อบัตรซื้อตั๋วกลุ่มปิดสนับสนุนน้องๆ เอส พี เดี๋ยวยายนิวจะให้พี่สาวโอนให้อยู่พี่น้องไปเที่ยวเกาหลีนำกันเด้อพี่น้องหมู่เฮาเจ้าข่อยไปเที่ยวเกาหลีกับบอสแพรวบอสซันเพิ่นจะเฮ็ดหยังโอ้ยสนุกสนานแท้พี่น้องจ๋าไปนำกันเด้อแฟนคลับบางคนเพิ่นก็รอในกลุ่มแล้วพี่น้องเป็นตาฮักแต่ไปรอในกลุ่มแล้วค่ะอยากไปเกาหลีด้วยซื้อกลุ่มปิดไม่เป็นค่ะทำยังไงพี่น้องทักไปที่เพจซื้อตั๋วนาริตะไลเด้อพี่น้องง่ายง่ายทักเข้าไปเพิ่นก็ให้เฮาอั่นส่งลิงก์ให้เฮาโอนเงินโอนเงินแล้วเฮาก็ส่งสลิปกลับคืนไปแล้วก็เพิ่นก็ส่งลิงก์มาอีกว่าให้เฮาอั่นเข้าไปร่วมกลุ่มพี่น้องจ๋าเพิ่นส่งธนาคารบ่แม่นลิงก์อันที่แรกส่งธนาคารแล้วก็โอนเข้าไปโอนแล้วก็ส่งตั๋วเข้าไปอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วด้วยพี่น้องซื้อเหมือนที่เราเคยซื้อเลยค่ะซื้อนาริตะไลไปเที่ยวเกาหลีด้วยกันมาเด้อพี่น้องไปเที่ยวเกาหลีนำกันเด้อหมู่เฮาพี่น้องจ๋าไปเที่ยวเกาหลีกับสองเต้าดีกว่ารอชมในกลุ่มนะคะว่าซั่นพี่น้องไปเบิ่งพี่น้องจ๋าไปเที่ยวเกาหลีนำกันเด้อหมู่เฮาเจ้าข่อยพี่น้องราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าหนึ่งพี่น้องตั้งสามมื้อไปเด้อพี่น้องม่วนแท้แน่นอนพี่น้องจ๋าสนุกสนานเที่ยวกับ เอส พี สนุกแน่นอนค่ะเดินทางไปกันน้องๆแม่นพี่น้องจ๋าอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วกลุ่มปิดเด้อทักที่เพจนาริตะไลม่วนๆดังๆปังๆเฮงๆรวยๆเด้อบอสแพรวบอสซันเดินทางด้วยความปลอดภัยสนุกสนานพี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้อพี่น้องจ๋ามีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ละจ้าขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย